สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะดูรู้นี่
ก็น่าจะเป็นเรื่องของการรับรองบุตรนะครับซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการยื่นกฎหมายเพิ่มเข้าไปนะครับคือหลังจากที่แบบว่ามีประเด็นการรับรองบุตรที่เป็นการอุ้มท้องหรืออุ้มบุญ
เออ
กับคู่สมรสที่เป็นคู่ แอล จี บี ที คิว เอ พลัส เนี่ยครับก็คือเรา
อืม
กำลังรอเวลาให้ผ่านก่อนนะครับก็คือเราต้องยื่นเอกสารอะไรไปเพิ่มเติมกัน
คือคนที่เกี่ยวข้องเขากลัวว่าจะมีคนเอาไปหากิน มีบุคคลที่สามเอาไปทำเป็นธุรกิจพาณิชย์อะไรวุ่นวายแล้วมันจะไม่ตรงเจตนารมณ์ของกฎหมายนะ
ใช่ครับเพราะว่าบางคนก็มีธุรกิจแอบแฝงนะครับก็คือรับจ้างอุ้มท้อง
เออ อุ้มบุญอ่ะอย่างที่เราเคยได้ยิน
นะครับพอคลอดลูกแล้วก็เอาไปต่างประเทศเลยพ่อ
อืม
พ่อและพ่อและคู่อ่าพ่อคู่อ่อ แอล จี บี ที คิว ที่เอาไปเลยอะฮะ
แล้วมีปัญหาเรื่องสัญชาติสมมุติว่าจะมาจดทะเบียนในประเทศไทยเนี่ยจะขอสัญชาติให้กับคู่สมรสซึ่งเป็นชาวต่างชาติได้ไหมนี่ก็ต้องนั่งคิดอีกนะ
อืม ใช่ครับ
และมีเรื่อง
รวมถึงคำนำหน้านามด้วยนะครับ
มรดก เออคำนามหน้านาม
ที่จากนายเป็นนางหรือว่านางสาวเป็นนาย
เออ
ก็ตามนะครับ
ใช่ ผมคิดดูว่าพอเป็นนายเป็นนางสาวเป็นนางเนี่ยมันชัดใช่ไหมครับพอมีเรียกว่าเพศที่สามนะ แอล จี บี ที คิว ขึ้นมาเนี่ยจะเรียกอะไรอันนี้ก็ต้องเป็นการคุยกันต่อแต่ตอนนี้เราสองคนเรียกตามกฎหมายฉบับนี้ว่าคู่สมรส ไม่ต้องสามีไม่ต้องภรรยาคู่สมรสในฐานะที่ทั้งสองคนเราเนี่ยเราออกมากัน เราสนใจเรื่องของการท่องเที่ยวต่างประเทศทั้งคู่ตัวพี่เองก็สนใจเรื่องการต่างประเทศป๊อปก็มีธุรกิจทัวร์
ครับ
เราพูดได้เลยครับว่าการเป็นฮับนี่คือฝันเลย เราอยากให้ประเทศไทยเป็นเพราะหนึ่งประเทศไทยเรามีความพร้อมทางด้านการแพทย์ทางด้านกฎหมายทางด้านสังคมหนึ่ง สองเรามีความ อดทนทางด้าน ความแตกต่าง ระหว่างบุคคลไม่ว่าจะเป็นเรื่องเชื้อชาติศาสนาตอนนี้ก็มีเรื่องเพศสภาพเข้ามาอีกเรื่องหนึ่งก็ทำให้เราเนี่ยเหมาะสมที่จะเป็น แล้วก็ข้อสามเนี่ยก็คือว่า เราสนุกอะ ประเทศไทยมาแล้วมันอะใช่ไหมไม่ใช่มาเฉพาะอยู่กันสองคนแต่สนุกเยอะแยะอาหารการกินสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ครับ
สถานที่พักอะไรเพียบพร้อมหมดทำไมเราจะไม่เป็นฮับล่ะ แล้วยิ่งเราจะเป็นฮับเรื่องการบินพลเรือนเนี่ยก็ยิ่งสะดวกต่อการที่จะเดินทางมา ก็ไม่นานจะยี่สิบสามปีเท่านั้นเอง
จบมหาวิทยาลัยเลยครับ
คืออย่างนี้ครับ เราก็ไม่ได้ ลำบากมากกว่าคนอื่นหรอกนะ คนที่มีชีวิตรักโดยที่บอกใครไม่ได้นะแม้แต่พ่อแต่แม่ตัวเองหรือพี่น้องมันก็เป็นทุกข์กันทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเมื่อ เราจดทะเบียนได้นั่นแปลว่าเราบอกต่อคนที่เรารักบอกต่อญาติมิตรได้ทุกคนมันเป็นโลกใหม่เลยล่ะ เพราะฉะนั้นการได้จดทะเบียนตามกฎหมายนั้นมันถือเป็นฝันที่เป็นจริงอีกชนิดหนึ่งก็ขอให้เป็นฝันที่เป็นจริงของทุกคนไม่เฉพาะของเราสองคนเท่านั้นเดินหน้าต่อไปครับเพราะเราเห็นแล้วว่าการเมืองเนี่ยเป็นครรลองที่นำไปสู่การ มีนโยบายก็อย่าง แอล จี บี ที คิว ก็มาจากการเมืองนะเพราะฉะนั้นการเมืองยังเป็นสิ่งที่ผม สนใจอยู่ ส่วนว่าพี่น้องประชาชนจะรับ ให้อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ไหนอย่างไร อันนี้ขึ้นอยู่กับผลของการเลือกตั้ง แต่ยังไงขอเป็นนักการเมืองจากการเลือกตั้ง นะครับหรือเป็นนักการเมืองที่มาจากรัฐบาลเลือกตั้งเป็นพอ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ